สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกนะคะ ดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำ เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล ค่ะ และก็ตอนนี้เราก็มีโอกาสเรียนพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่อง คำอธิษฐานที่สำฤทธิ์ผล นะคะคำอธิษฐานของเรา จะสำฤทธิ์ผลได้อย่างไร ตอนนี้ก็มาถึงประการที่สี่แล้วนะคะ ก็คือต้องอธิษฐานด้วยความอดทนรอคอย นะคะ ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อเจ็ดไปจนถึงข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ดิฉันจะอ่าน เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงอดทนจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา จงดูชาวนารอคอยผลอันล้ำค่าที่จะได้จากแผ่นดิน เพียรคอยจนกระทั่งมีฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดู ท่านทั้งหลายจงอุตส่าห์เช่นนั้นเหมือนกัน จงตั้งอกตั้งใจให้ดี เพราะใกล้จะถึงเวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาแล้ว พี่น้องทั้งหลายอย่าบ่นว่ากันและกัน เพื่อท่านจะไม่ต้อง ถูกทรงพิพากษา จงดูองค์พระผู้พิพากษาทรงประทับอยู่ที่ประตูแล้ว พี่น้องทั้งหลายจงเอาแบบอย่างในการทนทุกข์และการอดทนของผู้เผยพระวจนะ ผู้ได้กล่าวความในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงดูเราถือว่าผู้ที่อดทนก็เป็นสุข ท่านได้รู้เรื่องความอดทนของโยบ และได้เห็นแล้วว่าในที่สุดปลายนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตากรุณาสักเท่าใด ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานก่อนนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่มีชีวิต เพราะพระองค์ผู้ทรงตรัสกับเราทั้งหลายยังทรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงพร้อมที่จะให้เป็นไปตามถ้อยคำของพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อวางใจและกระทำตามนั้น และขอพระองค์ทรงเปิดเผยแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์ผ่านถ้อยคำของพระองค์ในเวลานี้ ทรงนำทั้งผู้พูดและผู้ฟังที่จะอยู่ในการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ผู้เดียว กราบมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เมื่อพูดถึงคำสองคำนี้ ใครๆก็ไม่อยาก จะ ได้ยินและไม่อยากจะทำใช่ไหมคะ ก็คือความอดทนและการรอคอยนะคะ ความอดทนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นคุณลักษณะชีวิตคริสเตียนที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทั้งหลายจะต้องมี จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีความอดทนก็ทำอะไรไม่สำเร็จไม่ไปถึงเป้าหมายนะคะ เราอาจจะเก่งและมีความสามารถและของประทาน ที่ดีก็ตามแต่ถ้าไม่มีความอดทนแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะไปถึงความสำเร็จได้ เพราะความอดทนทำให้คนมีมานะอุตสาหะ มีความพยายามมีความเพียร เป็นคนที่ไม่ท้อง่ายไม่ล้มเลิกง่ายนะคะ ความอดทนนี่เองเป็นคุณสมบัติที่ดีในการใช้ชีวิตนะคะ คนที่มีความอดทนเขาจะใช้ชีวิต ในในการดำเนินชีวิตแต่ละวันค่อนข้างดี คริสเตียนก็เช่นเดียวกันถ้าขาดความอดทน เราก็ไม่สามารถที่จะเป็นคริสเตียนที่ดีได้ เพราะความอดทนยังเป็นคุณลักษณะหนึ่งของความรักใช่ไหมคะประการแรกเลยความรัก ก็อดทนนานนะคะและก็ยัง รวมไปถึงเราต้องอดทนต่อความผิดความบกพร่องของคนอื่น ความอดทนยังเป็นผลของพระวิญญาณอีกด้วยนะคะ ซึ่งจะส่งช่วยให้เราสามารถผ่านเหตุการณ์ เลวร้ายมากและยังมีชัยชนะได้ ยิ่งไปกว่านั้นหากเราต้องการที่จะรับใช้พระเจ้าแน่นอน คุณสมบัติที่มาอันดับแรกเลยก็คือ ความอดทนนะคะ ความอดทนแปลว่าอะไร <laughs> ง่ายๆนะมีความหมายง่ายๆสั้นๆ แต่กินใจก็คือบึกบึน ยอมรับสภาพความยากลำบาก ความอดทนในที่นี้เป็นความอดทนนานนะคะ มากกว่าเป็นการยืนหยัด เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อสถานการณ์ที่เลวร้ายที่มาถึง บางครั้งก็มนุษย์เป็นต้นเหตุนะคะและความอดทนมันก็สามารถใช้ได้หลายด้านด้วยกันในการดำเนินชีวิต บางคน อดทนบางเรื่อง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอดทนทุกเรื่องไปนะคะเรามีความอดทนบางเรื่องแต่บางเรื่องเราก็ไม่ค่อยอดทน ฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วพระเจ้าทรงประสงค์ให้เรามีความอดทนทุกด้าน เรามีความอดทนต่อคนบางคน แต่คนบางคนเราก็ไม่ค่อยมีความอดทนนะ แต่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เรามีความอดทน ต่อทุกคน เราอาจจะมีความอดทนต่อความเจ็บปวดได้ แต่บางครั้งเราก็ไม่มีความอดทนต่อความหิวโหยได้นะคะ ฉะนั้นคนเรามีความอดทนแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน และก็บางอย่างเราก็ไม่มีไม่ค่อยมีความอดทน แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ที่อยากจะฝึกชีวิตคริสเตียนให้มีความอดทนทุกด้าน นะคะ แล้วลักษณะของคนที่มีความอดทนนั้นจะแสดงออกอย่างไรนะแล้วดูคำพูดของอาจารย์เปาโลตอนหนึ่ง ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดข้อสิบสองส่วนมากคนจะรู้จักในข้อสิบสามแต่ไม่ค่อยได้รู้จักข้อสิบเอ็ด สิบสอง อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้บ่นถึงเรื่องความขัดสนเพราะข้าพเจ้ามีฐานะอย่างไรก็ตามข้าพเจ้าก็เรียนรู้ นะคะเรียนรู้แล้วที่จะพอใจอยู่อย่างนั้น ข้าพเจ้ารู้จักเผชิญกับความตกต่ำ และรู้จักที่จะเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าในกรณีใดๆข้าพเจ้ารู้จักเคล็ดลับที่จะเผชิญกับความอิ่มท้องและความอดอยาก ความสมบูรณ์พูนสุขและความขัดสน ฉะนั้นก็หมายความว่า มีความอดทนที่จะเผชิญ ทุกสถานการณ์ที่เข้ามา ทุกๆสถานภาพที่เป็นอยู่นะ และทุกๆที่ที่ยืนอยู่ฉะนั้นสามารถอดทนได้ทุกเรื่องว่าอย่างนั้นเถอะ อดทนได้ทุกสถานการณ์ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลยนะคะ ทำไมถึงพูดว่าอาจารย์เปาโลเป็นบุคคลที่มีความอดทนถ้าเราไปอ่านในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้าอาจารย์เปาโลได้บรรยายถึงสิ่งที่ท่านได้ผ่านมาท่านถูกตีท่านถูกเอาหินถูกหินขว้างเกือบตายท่านติดคุกท่านเผชิญภัยทั้งธรรมชาติและภัยที่มนุษย์ ทำนะคะ สารพัดนะที่จะเผชิญฉะนั้นท่านจึงกล่าวสรุปในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามว่า ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า คนที่จะพูดคำคำนี้ได้นั้นก็หมายความว่าคุณ ผ่านอะไรมามากมายแล้วคุณผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ มีอยู่คืนหนึ่งที่ดิฉันเฝ้าเดี่ยวเพราะดิฉันมักจะเฝ้าเดี่ยวตอนกลางคืนนะคะ ช่วงเวลานั้นก็รู้สึก อืม เบื่อเบื่อแล้วก็ท้อๆนิดหน่อยเกี่ยวกับปัญหาจุกจุกจิกจิกของคนที่สร้างให้กับเรานะคะ บางทีก็รู้สึก อ่อนละอาใจบ้างนิดหน่อยนะก็ไม่ถึงกับที่จะถอดใจ แต่เมื่อเฝ้าเดี่ยวคืนนั้นได้อ่านถึงเกี่ยวกับอาจารย์เปาโลและศิลาสที่ติดคุกที่เมืองฟิลิปปีใช่ไหมคะ โอ้โห ถูกเฆี่ยนอย่างหนัก ถูกถลกเสื้อผ้าพระคัมภีร์บอกนะถลกเสื้อผ้าออกและถูกเฆี่ยนอย่างหนักและก็ถูกผลักเข้าไปขังไว้ในคุกใส่ขื่อนะคะใส่ขื่อที่เท้า นะคะถูกขังไว้ พอดิฉันอ่านตรงนี้ดิฉันต้องสารภาพกับพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ความ ไม่ได้เรียกความทุกข์ดีกว่าสิ่งที่ฉันรู้สึกอ่อนล้าอาใจรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ในปัญหา จุกจุกจิกจิก มันเป็นเรื่องขี้ประติ๋วมากเลยรู้สึกละอายมากเมื่อเทียบกับอาจารย์เปาโลนะคะ ฉะนั้น ความอดทนจึงเป็นคุณสมบัติชีวิตที่ดีมากที่พระเจ้าต้องการให้เราทั้งหลายผู้เชื่อ ควรมี หากเราไม่มีความอดทนแล้วโดยเฉพาะความ อดทนในการรอคอย ปัญหาเกิดนะคะและบางทีเราก็พลาดจากแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วย ยกตัวอย่างของ ท่านอับราฮัมใช่ไหมคะ ที่จริงปัญหานี้เกิดจากภรรยาก็คือซารายนะคะ นางซารายรู้สึกว่ารอพระเจ้าไม่ไหวและอับราฮัมเอาทางลัดก็แล้วกัน คุณพ่อเข้าหาทาสของดิฉันคือนางฮากาเป็นคนอียิปต์ก็แล้วกันเผื่อนางจะมีบุตร ให้ดิฉันได้นะ ด้วยความรักที่มีต่อภรรยาอับราฮัมก็เชื่อฟังภรรยา ระวังนะคะสามีทั้งหลายการเชื่อฟังภรรยาบางครั้งก็นำทุกข์มหันต์มาสู่ชีวิตของคุณนะคะดังเช่นซารา เมื่ออับราฮัมเข้าหานางฮากาก็จึงเกิดอิชมาเอลขึ้นมา กลายเป็นหอกข้างแคร่เพราะอิชมาเอลก็เป็นต้นตระกูลของคนอาหรับ ซึ่งเป็นศัตรูกับอิสราเอลหรืออิสอัคมา ทุกยุคทุกสมัยจนถึงปัจจุบัน เอซาวไม่มีความอดทนนะหิวหิวมากไม่ไหวละ เห็นอาหารโดยเฉพาะต้มถั่วแดงที่ยาโคบกำลังทำอยู่ กลิ่นมันช่วยเข้ามาจมูกและทนไม่ไหวไม่เอาละสิทธิบุตรหัวปี ขอแลกเอากับอาหารมื้อหนึ่งนะที่สุดเขาก็สูญเสียสิทธิบุตรหัวปีไป ซาอูลไม่มีการรอคอยซามูเอลในการถวายเครื่องบูชานะคะจริงๆไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเขา เขาก็ต้องสูญเสีย ตำแหน่งกษัตริย์ไปนะคะเพราะเขาไปถวายเครื่องบูชาแทนซามูเอล การไม่มีความอดทนในการรอคอยนั้น จึงเป็นสิ่งที่นำความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงมาสู่ชีวิตของคนของพระเจ้าและสูญเสียแผนการของพระเจ้าในชีวิตก็มีนะคะ สูญเสียพระพรก็มีนะคะ ฉะนั้นในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยากอบจึงเตือนเราทั้งหลายว่าให้เรามีความอดทนรอคอย ในที่นี้คืออดทนรอคอยคำตอบคำอธิษฐานที่จะมาถึงชีวิตของเรา ในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวถึงคำว่ารอคอยพระเจ้าไว้หลายครั้งด้วยกัน อย่างเช่นตัวอย่างในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อ สามสิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่า แต่ท่านทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ ไม่ใช่คอยแล้วก็เหี่ยวแห้งหดหู่นะ ไม่มีเรี่ยวมีแรง หมดกำลังใจ คอยผิดคน ถ้าคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เอเมน อิสยาห์บทที่ สี่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบสาม ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่รอคอยเราจะไม่ประสบความอายนะคะ เวลาเรารอคอยมนุษย์หลายครั้งทำให้เราอับอายขายหน้า เพราะเขาไม่มาตามเวลานัด เขาไม่ทำตามที่สัญญานะคะ เขาไม่ทำตามที่รับปากไว้ในวันเวลาที่กำหนด เมื่อเวลานั้นมาถึง เขาก็ปฏิเสธนะคะ แต่พระเจ้าที่ทรงสัญญาไว้กับเราว่า รอคอยพระเจ้าไม่อายแน่นอน เอเมน ฮาเลลูยา หากเรารอคอยพระเจ้าในเรื่องหนึ่งเรื่องใดอยู่ในการอธิษฐาน อย่าให้เราย่อท้อ อย่าให้เพิ่งถอดใจนะ อธิษฐานจนกว่าพระเจ้าจะตอบ ทำไมเราต้องรอคะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พระเจ้า อยู่ที่เราเอง บางครั้งพระเจ้าทรงประสงค์ที่จะเปิดเผย ให้เราได้เห็นสิ่งที่เราขอนั้น มันไม่เหมาะสำหรับเรา มันไม่ใช่เรา และเราไม่สาม เมื่อเรามีสิ่งที่เราขอแล้วมันจะทำให้เราทุกข์มากกว่าสุขนะคะ ดิฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อเป็นสาวๆนะ ยังอายุน้อยอยู่ ตั้งแต่จำความได้ว่าอายุ ยี่สิบ กว่าก็เริ่มอธิษฐานเรื่องเนื้อคู่ ใครเข้ามาในชีวิตมาจีบเราก็จะอธิษฐาน อธิษฐานพระเจ้าใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ คนแล้วคนเล่าผ่านไปก็ดูเหมือนไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว แล้วก็ถามพระเจ้าว่า แล้วยังไงพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์จะให้ลูกอยู่เป็นโสดหรือว่า แต่งงาน แรกๆนี่ก็รับไม่ได้นะบอกพระเจ้านะ ลูกรับไม่ได้นะอย่าให้ลูกเป็นโสดนะ ตายซะดีกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่เมื่อพระเจ้าให้เราอธิษฐานรอตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าจนไปถึงสี่สิบกว่าถึงห้าสิบ เราเริ่มเรียนรู้จากชีวิตคู่ให้คำปรึกษาคนมากมายและจากคนที่เข้ามาในชีวิตเรามีโอกาสเรียนรู้ศึกษาจิตใจกัน มันมีความรู้สึกว่าไม่ใช่มันไม่ใช่เราที่จะใช้ชีวิตคู่ ฉะนั้นเมื่อมาถึงจุดอายุห้าสิบแล้ว ใช้เวลาอธิษฐานยี่สิบกว่าปี เราถึงได้รับคำตอบจากตัวเราเองว่าพระเจ้าให้เราอยู่ โสดใช้ชีวิตโสด ถึงมั่นใจ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า เพราะพระเจ้าแต่ว่าเพราะพระเจ้าต้องใช้เวลาช่วงเวลานั้นให้ดิฉัน เข้าใจในชีวิตมากขึ้น แล้วรู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์นั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมีความสุขที่สุด บางทีเราก็ตามกระแสนะคะตามกระแสและถูกกดดัน บางทีเราไปงานแต่งงาน เพื่อนบ้างเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะแต่งงานเพื่อนส่วนมากจะเป็น <laughs> งานแต่งงานลูกหลานมากกว่าแต่แต่สมัยที่ไปแต่งงานเพื่อนบ่อยๆจะถูกถามว่า เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่เป็นงานเธอบ้างเมื่อไหร่เป็นงานคุณบ้างเมื่อไหร่มันทำให้เรามีความรู้สึกกดดันนะว่าเราจะต้องเราจะต้องแต่งงานเราจะต้องมีคู่อะไรอย่างนี้เมื่อกลับไปเยี่ยมบ้านที่ดิฉันเป็นคนเชียงรายนะคะ พ่อแม่ก็จะเป็นห่วงละเมื่อไหร่ลูกจะเป็นฝั่งเป็นฝา ชาวบ้านพี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุเขาก็จะถามว่าเมื่อไหร่จะมีครอบครัวระวังนะแก่ตัวมาจะไม่มีใครเลี้ยงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกถูกกดดัน และเราก็รีบที่จะอธิษฐานแล้วก็ขวนขวายมากยิ่งขึ้น แต่ที่สุดแล้วเราก็พบคำตอบว่ามันไม่ใช่ พระเจ้าให้เราใช้ชีวิตแบบนี้ ตามพระธรรมหนึ่งโครินธ์ที่ว่า เพื่อเราจะสารวนในงานรับใช้พระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเราคอยพระเจ้าถึงยี่สิบกว่าปีถึงจะรู้ว่าพระเจ้าให้อยู่เป็นโสด ถ้าไม่รู้จักรอคอยพระเจ้าปล่อยให้สถานการณ์กดดัน และก็รีบตัดสินใจคว้าใครก็ได้แต่งในเวลาตอนนั้นไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นและไม่ทราบว่าจะมีวันนี้หรือเปล่าในงานรับใช้พระเจ้าเห็นไหมคะพี่น้องว่าบางครั้ง เราต้องรอคอยพระเจ้า บางครั้งในช่วงเวลาที่รอคอย ที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราบางที พระเจ้าก็ต้องใช้เวลาเพื่อเราจะเรียนรู้ เรียนรู้ในการรอคอยหลายคนอธิษฐานเรื่องการเงินนะคะขอพระเจ้าทรงช่วยตอบเรื่องการเงินขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเรื่องการเงิน บางครั้งพระเจ้าตอบช้าก็เพราะว่าเพื่อจะให้เราเรียนรู้ในการใช้เงินอย่างถูกต้อง ให้เราเรียนรู้ที่จะบริหารเงินอย่างถูกต้องและพระเจ้าจึงจะตอบและพระเจ้าจึงจะอวยพระพรเรา ที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องการเงินอาจจะเป็นเพราะเราบริหารการเงินไม่ถูกต้องเราจึงมีปัญหา ฉะนั้นถ้าพระเจ้าอวยพรมาในสภาพที่เรายังไม่ปรับเปลี่ยนการใช้เงินการบริหารเงิน เราก็จะเจอปัญหาเหมือนเดิมเผลอๆ จะทำให้เราเสียนิสัยกลายเป็นคนที่ฟุ่มเฟือยมากยิ่งขึ้นนะคะ บางครั้งพระเจ้าให้เรารอก็เพื่อพระเจ้าจะพัฒนาความเชื่อของเรา ให้มีมากยิ่งขึ้น ดิฉันเป็นเนื้องอกในมดลูกใช่ไหมคะดิฉันต้องใช้เวลาเกือบห้าปีค่ะอธิษฐาน เพราะรู้ว่าทุกๆเดือนอาการปวดท้องมันผิดปกติ มันไม่เหมือนที่เคยเป็นมันปวดมากเลยนะคะ สามวันดิฉันลุกไปไหนไม่ได้เลยมันเจ็บปวดทรมานมากเลย อธิษฐานกับพระเจ้าร้องหาพระเจ้าคร่ำครวญกับพระเจ้าทำทุกวิถีทางนะคะใช้ถ้อยคำของพระเจ้าประกาศชัยชนะประกาศสั่งก็แล้วขอก็แล้วพูดคือทำทุกวิถีทางนะคะแต่ว่า ดิฉันบอกกับตัวเองว่าดิฉันจะไม่ผ่าตัด พระเจ้าทำยังไงก็ได้ ให้ เนื้องอกนี้ออกมาจากร่างกายดิฉันขอพระเจ้าผ่าตัดเพราะดิฉันเป็นคนกลัวมีดและก็กลัวเข็ม พี่น้องคะใช้เวลาถึงเกือบห้าปีในที่สุดแล้ว มันก็หลุดออกมา และช่วงที่มันหลุดออกมานั้นขอโทษนะคะดิฉันต้องพูดความจริงดิฉันเป็นประจำเดือนสิบกว่าวันนะมีเลือดไหลอยู่เรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนั้นอ่อนเพลียมากแล้วก็รู้สึกแย่มากๆว่าเอ๊ะ เราเป็นอะไรนี่ สิ่งแรกก็กลัวเหมือนกันมะเร็งใช่ไหมคะก็อธิษฐานกับพระเจ้า และคิดถึงหญิงโลหิตตกและอธิษฐานกับพระเจ้า ขอพระเจ้าที่จะทรงรักษา ในช่วงเวลานั้น ในวันนั้นพระเจ้าก็ทรงรักษาและดิฉันมีความรู้สึกว่า มันมีก้อนก้อนหนึ่งมันลอยไปลอยมาในในมดลูก คืนนั้นเองดิฉันตัดสินใจอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ ขออภัยที่ต้องพูดความจริงดิฉันก็เบ่งแล้วมันก็หลุดออกมา ขออภัยนะคะที่ต้องพูดเปรียบเทียบเท่ากับหัวแม่โป้งเท้าของดิฉันมันไม่ใช่ก้อนเลือดแต่มันเป็นก้อนเนื้อจริงๆที่ติดเอ็นนะเป็นเนื้อติดเอ็นที่แข็งแล้วก็เหนียวมากๆดิฉันรู้จักพยาบาลบางคนก็บอกว่าอาจารย์ เนื้องอกเนี่ยต้องใช้มีดอย่างเดียวนะมันไม่มีทางหลุดออกมาแต่โดยพระคุณของพระเจ้า ในการรอคอยอธิษฐานไม่ย่อท้อ พระเจ้าก็ให้มันหลุดออกมา และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ดิฉันก็ไม่ปวดท้องอีกเลยนะ และจึงทำให้ดิฉันมีความเชื่อในการพัฒนาความเชื่อในด้านการรักษาโรคส่วนตัวของดิฉันมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นอะไร ดิฉันมีความเชื่อในพระเจ้าที่ถ้าเป็นได้ไม่ไปโรงพยาบาลไม่ไปหาหมออธิษฐานอย่างเดียวนะคะ ฉะนั้นบางครั้งพระเจ้าให้เรารอคอยไม่ตอบเราทันที เพื่อจะพัฒนาความเชื่อของเรานะคะ และเราควรจะมีท่าทีในการรอคอยเช่นไรนะคะ บางคนอธิษฐานปี สองปี สามปี สี่ ห้าปี ก็เริ่มถอดใจแล้ว ในพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้เปรียบเทียบกับชาวนา ให้เรารอคอยเหมือนชาวนา มีท่าทีเหมือนชาวนานะคะ ดิฉันเป็นลูกชาวนานะคะ เกิดท้องไร่ท้องนา เป็นเด็กเลี้ยงควาย พระเจ้าเรียกจากเด็กเลี้ยงควายให้มาเลี้ยงแกะ บางทีก็สับสนเหมือนกันว่าทุกวันนี้เลี้ยงแกะอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้า ในพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้สอนให้มีท่าทีเหมือนชาวนา ชาวนามีฤดูหว่านและก็ฤดูเกี่ยว ฉะนั้นเมื่อจะถึงฤดูหว่านเขาก็คอยฝนและเขาก็เชื่อว่าเมื่อถึงฤดูฝนฝนต้องมา แล้วเมื่อฝนมาเขาก็หว่าน เมื่อหว่านแล้วก็ต้องรอเวลาเก็บเกี่ยว ช่วงรอเวลาเก็บเกี่ยวนะคะ สามถึงสี่ เดือนนั้นเป็นยังไงคะ ก็ต้องมีความหวังและมีความเพียรนะคะ มีความหวังว่าโอเค เขาจะได้เกี่ยวอย่างแน่นอน ฤดูเกี่ยวมาอย่างแน่นอน ฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐานรอคอยพระเจ้าเราต้องมีความอดทน และความอดทนในการอธิษฐานในการรอคอยคำตอบของพระเจ้านั้น ท่าทีของเราต้องเป็นอย่างเป็นคนที่เพียรพยายามไม่ย่อท้อไม่เลิกรา ตั้งอกตั้งใจอยู่ตลอดนะ เอาจริงเอาจังตลอด ไม่ใช่แรกๆร้อนรนได้เอาจริงเอาจัง พักหลังๆมาเริ่มแผ่วลง และคำอธิษฐานก็กลายเป็นกิจวัตรไป เราต้องเป็นเหมือนกับชาวนาที่มีความคาดหวัง พระเจ้าตอบแน่นอน ฤดูเกี่ยวมาแน่นอน เราจะได้เก็บเกี่ยวอย่างแน่นอน คำตอบมาแน่นอนเมื่อถึงเวลาของพระเจ้า เราจะไม่ไปไหน เราจะรออยู่ที่นี่เหมือนฮาบากุกว่าจะยืนรออยู่ จะคอยพระเจ้าอยู่ และรู้ว่าพระเจ้าไม่โกหก ไม่เหมือนมนุษย์ มนุษย์รับปากเราแล้วไม่ทำแต่พระเจ้าพระสัญญาของพระองค์เป็นพันๆข้อ เราลองดูกับพระเจ้า และเราลองทำดูพระเจ้าไม่เคยบิดพริ้ว ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งได้กล่าวถึงว่าพระเจ้าไม่เคยตรัสมุสา พระองค์ไม่ตรัสมุสา สิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้เมื่อเราเชื่อฟังและทำตามพระองค์ทรงกระทำ มีหลายเรื่องในชีวิตของดิฉันที่อธิษฐานไม่เคยได้ง่ายๆนะ แต่บางอย่างก็ได้ง่าย ได้เร็ว แต่ส่วนมากจะต้องรอคอย เจ็ดปี ห้าปี สามปี สิบ ปี ยี่สิบกว่าปีนะ แต่ดิฉันก็คอย คอยจนกว่าพระเจ้าจะตอบ และทุกครั้งพระเจ้าตอบเสมอ เพราะพระเจ้าไม่เคยมาสาย พระเจ้าไม่เคยบิดพลิ้วในพระสัญญาของพระองค์ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อในทางทั้งสิ้นของพระองค์ ผู้ที่รอคอยพระองค์จะไม่ประสบความผิดหวังและล้มเหลวอย่างแน่นอน เอเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร ให้คุณยังอดทนและรอคอยต่อไป ถ้าคุณยังอธิษฐานอะไรกับพระเจ้าอยู่ พระเจ้ามาแน่ และพระเจ้าตอบอย่างแน่นอน อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ